ค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านยีนรีวายเชียงรายมือสองนะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตสินค้าเข้ามาใหม่ในวันนี้นะคะ จะแบ่งเป็น 2 EP นะคะ EP แรกก็จะเป็นชุดนี้นะคะ ชุดนี้มีประมาณ 20 ตัวนะคะ มีสียีนแล้วก็มี BE ด้วยนะคะ จะเป็นเป้าซิปหมดเลย เราจะมาดูตัวแรกกันเลยนะคะ ว่าเอวเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้จะเป็นรหัส 12277 นะคะ เป็นเอว29 ยาวทั้งตัว 40 นะคะ เป็นรุ่น 511 เป็นผ้ายืดนะคะไปรหัส 12279 นะคะ ตัวนี้จะเป็นเอว 34.5 ยาวทั้งตัว 40 นะคะ เป็นรุ่น 511 นะ เป็นป้าย R นะคะ เป็นเป้าซิปนะ สภาพเต็มนะคะ ตัวต่อไปรหัส 12280 นะคะ ตัวนี้จะเป็นเอว33 นะคะ เป็นรุ่น 511 นะคะ เป็นป้าย R สียีนเข้ม เป็นผ้ายืดนะคะ ใส่สบาย ตัวนี้รหัส 12281 นะคะ เป็นเอว34 นะ เป็นงานตรงป้ายเอว34 นะคะ ยาวทั้งตัว 42.5 เป็นรุ่น 511 ประเก็นดำนะคะ เป็นป้าย R ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้รหัส 12283 นะคะ ตัวนี้ป้ายอยู่ที่ 36 วัดจริงได้ 38 นะคะ ยาวทั้งตัว 39.5 เป็นรุ่น 511 นะคะ สีเทานะคะ ตัวนี้รหัส 12284 นะคะ เป็นเอว32 งานตรงป้ายนะคะ ยาวทั้งตัว 40 เป็นรุ่น 511 เป็น BE นะคะ ป้ายหนัง BE นะคะ ตัวนี้สวยมากเลยนะคะ ขอดูตะเข็บด้านใน ตะเข็บด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ ให้ดูด้านหน้าดีกว่า รีไวพรีเมียมนะคะ เป็น BE นะคะ สีเข้มมากเลยนะ ไม่มีตำหนินะคะ ต่อไปตัวนี้ก็เป็น BE นะคะ รหัส 12285 เป็น L 31 งานตรงป้ายนะคะ ยาวทั้งตัว 42 เป็นรุ่น 511 ป้ายหนัง BE นะคะ BE นะ 12273 นะคะ ตัวนี้จะเป็น L 34 งานตรงป้าย ยาวทั้งตัว 36.5 ตัวนี้ขอแนะนำสำหรับคนที่สูง 165 นะคะ ใส่ได้นะ เป็นรุ่น 511 นะคะ จะเป็นรุ่นธรรมดานะคะ ตัวนี้รหัส 12274 นะคะ เป็นงานตรงป้ายนะคะ เป็น L 33 นะคะ ยาวทั้งตัว 40 เป็นรุ่น 511 ประเก็นดำนะคะ ป้ายหนังนะที่รหัส 275 เป็นเอว30 งานตรงป้ายนะคะ ยาวทั้งตัว 39 เป็นรุ่น 511 ป้ายหนังนะคะ12276 ตัวนี้จะเป็นเอว34 งานตรงป้ายนะคะ ยาวทั้งตัว 39.5 ตัวนี้เป็นรุ่น 511 ประเก็นหนังนะคะ ต่อไปเรามาดูสีดำ BE นะคะ ตัวนี้รหัส 12290 นะคะ เป็นเอว34 งานตรงป้ายนะคะ ยาวทั้งตัว 37.5 นะคะ ป้ายหนังรุ่น 511 นะคะ เป็น BE นะ ตัวนี้เนื้อผ้าสวยมากเลย ขอให้ดูชัดๆด้านหน้านะคะ เนื้อผ้าสวยมาก เป็นรีวายพรีเมียมนะคะ ดูด้านหลัง เป็นเป้าซิปนะคะ เป้าซิปนะ เป็นผ้ายืดใส่สบายนะคะ ตัวนี้รหัส 12291 นะคะ ตัวนี้ป้ายอยู่ที่ 31 นะคะ วัดจริงได้ 30 ยาวทั้งตัว 40 นะคะ เป็นรุ่น 511 ป้ายหนังนะคะ เป็น BE มีประมาณ 10 กว่าตัวนะคะ ต่อไปรหัส 12292 นะคะ ตัวนี้ ป้ายอยู่ที่ 36 วัดจริงได้ 38 นะคะ ตัวนี้จะเป็น ยาวทั้งตัว 36.5 นะคะ ขอแนะนำสำหรับคนที่สูง 165 ประมาณนี้นะคะ เป็น BE เหมือนกันเลยนะคะ ตัวนี้เป็น BE นะคะ ป้ายหนังนะ ตัวนี้สีไม่ค่อยเข้มนะคะ เป็นรีไวพรีเมียมนะคะ สภาพเต็มทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ ต่อไปตัวนี้จะเป็น ตัวนี้รหัส 12293 นะคะ ป้ายอยู่ที่ 30 วัดจินได้ 31 นะคะ ยาวทั้งตัว 40.5 ตัวนี้จะเป็นรีวาย511 ป้ายหนังนะคะ เป็นป้าย R นะคะ สีเข้มทั้งตัวเลย ไม่มีตำหนินะคะ เป็นเป้าซิปนะ เป็นเป้าซิปด้านหลัง ต่อไปตัวนี้รหัส 12294 นะคะ ป้ายอยู่ที่ 34 วัดจินได้ 33 นะคะ ยาวทั้งตัว 40 ตัวนี้จะเป็นรีไว511 เป็นรุ่นธรรมดานะคะ เป็นผ้ายืดนะ ใส่สบายนะคะ เป็นผ้ายืดใส่สบาย ดูด้านหลัง ตัวนี้รหัส 12282 นะคะ ตัวนี้เป็นงานตรงป้ายเอว28 นะคะ ยาวทั้งตัว 39 นะคะ เป็นรุ่น 511 ป้ายหนังนะคะ เป็นสีดำซีดนะคะ ตัวนี้เนาะ สภาพเต็มมากเลยนะคะ เป็นผ้ายืดใส่สบายนะคะ เอว28 นะคะ เป้าซิป นี่รหัส 12286 นะคะ เป็นงานตรงป้ายเอว38 นะคะ ยาวทั้งตัว 45 เป็น BE นะคะ ตัวนี้จะเป็นรีไว511 ป้ายหนัง BE นะคะ BE นะ สีเข้มมากเลยนะคะ ตัวนี้เนาะ เป็นผ้ายืดนะคะ รีไวพรีเมียมนะคะ ดูด้านหลังกัน อันนี้สีดำสนิททั้งตัวเลยนะคะ รหัส 12287 นะคะ เป็น L36 นะคะ ยาวทั้งตัว 42 เป็นรีไว511 นะคะ ป้ายหนังประเก็นดำนะคะ เป็น BE นะคะ เป็นผ้ายืดใส่สบายนะคะ สภาพเต็มนะคะทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ ตัวนี้รีไวพรีเมียมนะคะ ตอนนี้รหัส 12289 นะคะ ป้ายอยู่ที่ 33 วัดจริงได้ 32 นะคะ ยาวทั้งตัว 43.5 ตัวนี้จะเป็นรีไว511 นะคะ เป็น BE นะคะ เป็นสียีนนะ ลักษณะเนื้อผ้าเป็นผ้ายืดนะคะ เป็นผ้ายืดใส่สบายเนาะ รีไวพรีเมียมนะคะ ดูด้านหลังนะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้รหัส 12288 นะคะ ตัวนี้ตรงป้ายนะคะ L34 ยาวทั้งตัว 41.5 นะคะ เป็นรีไว511 ป้ายหนังนะคะ เป็น BE นะคะ สีเข้มมากเลยนะคะ ตัวนี้ เป็นผ้ายืดใส่สบายนะคะ สีเสมอทั้งตัวเลยนะคะ รีไวพรีเมียมนะคะ โอเค เราจะมาดูกัน ต่อที่ EP 2 กันเลยนะคะ